นี่อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ไม่ขายอ่ะ <laughs> เอาไปเลยเดี๋ยวผมให้อีกตัวหนึ่ง
ไม่เอาซื้ออีกตัวอีกตัวหนึ่งให้เท่าไหร่
ไม่ผมพูดในกล้องเฉย
อะไร
เดี๋ยวพอออกนอกกล้องก็จ่ายเหมือนเดิม เดี๋ยว <laughs> นะครับเป็นตากล้องของเราวันนี้ครับ
ร้อนร้อนร้อน
นี้ มาจาก บริษัทอะไรครับเนี่ย
ส่วน การกุศล
การกุศลคือไม่คิดตังค์นะ
ทำฟรีไม่คิดตังค์
นะครับอะไรนะชื่ออะไรสามเฮาอะไรนะ
38 เฮาครับ
38เฮาครับใครสนใจก็จ้างได้ครับ นี่เป็น รองประธาน ประธานชื่ออะไรนะ
ประธานไม่เอาอะไรแล้ว
ประธานไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ประธานเตะบอลอย่างเดียวนะ
เออ
ครับวันนี้มาถ่าย โปรโมทเสื้อครับ คอลเลคชันใหม่ล่าสุด ครับ สวัสดีครับ
มาตั้งนานแล้ว
อ๋อมานานแล้วนะครับ นักเตะ
เฮ้ยชัวร์วะพี่เอิร์ธอยู่วะ
ทีม ไม่อยู่ครับนักเตะทีม
เดี๋ยวครับ
ธรรมศาสตร์
อืม
ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube เฮ้ยโทรศัพท์กูพังหรือว่าอะไรวะเนี่ยไอ้มันเป็นไงวะ
ตั้งแต่ไฟมันวิ่งอ่ะ
อ๋อ
มันก็ ไม่ใช่เป็นนี้หรอ
แต่นนท์เราได้นนท์มันยกไป
ระหว่างรอถ่าย นะครับ เสื้อสวยครับ
ยอดบอง
บล็องออกเสียงให้ถูกด้วยบล็อง
บองเฮ้ย สุดจัด
นี่ลายใหม่ครับอันนี้เป็นลาย การกุศลนะพี่
หมายความว่าไงครับอันนี้
ทำแจก
เอาดี
<laughs> ไม่ใช่ มันเป็นนี่แคมเปญ
นี่คืออะไร
หนึ่งคนซื้อเท่ากับหนึ่งคนได้
อืม
ถามดิคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ก็คือแบบว่า
เรากำลังงงอะไรอยู่ไงว่าแบบว่า
ไม่ก็คืออันเนี้ยสมมติมันเป็นแบบลายว่าเราอะเสื้อไปให้น้องๆที่เขาแบบว่า ไม่มีเสื้อผ้าใส่อะยากไร้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยแล้วสมมติมีคนซื้อพี่ซื้อตัวเนี้ยหนึ่งตัวก็เท่ากับ
อ่า
บริจาคหนึ่งตัวให้กับน้องอะไรเงี้ย
อืม
บริจาคตามยอดที่คนสั่งซื้อเลย สมมติพี่ซื้อสัก100ตัวเงี้ยก็บริจาค100ตัว
มีของแล้วเนี่ย
มี
ไม่พี่จะซื้อตัวหนึ่ง
ไม่ก็นี่ไงเอาไป
ไม่พี่จะซื้ออีกตัวหนึ่งให้แฟนไม่ใช่เอาให้แฟนพี่อีกตัวหนึ่ง
อ๋อคือจะเอาไปทำบุญ อ๋อ ไม่ขายอ่ะ <laughs> เอาไปเลยเดี๋ยวผมให้อีกตัวหนึ่ง
ไม่เอาซื้ออีกตัวอีกตัวหนึ่งให้เท่าไหร่
ไม่ผมพูดในกล้องเฉย
อะไร
เดี๋ยวพอออกนอกกล้องก็จ่ายเหมือนเดิม เดี๋ยว
เย้ย
รอเพื่อนพี่วันนี้นะนี้วันนี้จ้างนางเอกกำลังมา นางเอกโฆษณา
ใครวะใครวะใครวะ
นะครับดาราเพิ่งมาครับ
ไม่ใช่ อยู่ไหน
ข้าง
ไหนอะ
ในบ้านนู้นนะ
โอ๊ยจะอ้วก ตื่นมาบ้านหมดสุด แต่เราก็ทำงานยังไม่เสร็จนะคะแบกคอมมาด้วย
นี่มึงทำงานมาเหรอ
ไหนวะ ฮะ
ไปทำงานมาเหรอ
เออดิที่มึงก็เล่นกูอยู่ได้
<laughs> นี่ข้างในบ้านนี้
คนเยอะปะ
ไม่มีมีแค่3 คน
ใคร
มีป้าเขา
ดูถ่ายก็ไม่ลง
โอ้โหบ้านหลังคาบ้านพี่เป็นอย่างนี้คนเดียวเหรอ
สวยปะ
สวยมากแต่มืดเหรอ
ฮะ
มืด
ใช่ ผมอาจจะมาหาลูก
ถ่าย
นะครับ
หาเมียผมก็ได้
ดีๆ
ไม่อันนี้กูถ่าย YouTube กู
อ๋อ
หนึ่งสองสาม ดูนะ จับดูนาฬิกาจับดูนาฬิกาโอเค เยอะไป ปล่อยนาฬิกาปกติ โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาถ่ายแบบเสื้อของBRONXนะคะเป็นแคมเปญ1คนซื้อเท่ากับ1คนได้นะคะเราจะเอายอดบริจาคทั้งหมดนะคะไปบริจาคให้น้องๆบนดอยค่ะที่ราชบุรีค่ะ
ยอดครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สตูดิโอ อะไรนะ บ้านเฮาส์38ใช่เหรอ
บ้าน
ครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆครับเป็นบ้านครับที่เป็นสตูดิโอด้วยได้ด้วย ใครสนใจครับราคาถูกๆครับ200 300ใช่เพื่อน
มึงบอกนี่เรียบร้อยกฐิน
งานยาวเลย
นะครับหนึ่งสองสาม
นายแบบเราจ้างมาจากนี่ครับดาราเกาหลี นี่เพิ่งกลับมาจากแดนจุงฮองครับ งานเยอะมากคนนี้คิวเยอะมาก
ร่วมครับ
ล่าสุดไปร่วมงานกับแบล็คพิงค์ครับ ไปคอนเสิร์ตลิซ่า
ร่วมครับไปเรื่อยครับ
นี่ครับ
เอ๊ะ ไปดูเข้าไป
ผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมืออาชีพเท่าไหร่ทำท่าทำทางไม่ค่อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวรอดูผมว่า ผมจะเท่แค่ไหน ตอนนี้เรา
รู้สึกว่าอะไรละเมื่อกี้รู้สึกว่าอะไรนะ
รู้สึกว่า
เท่
ไม่ค่อยทำท่าทำทางไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ไม่มืออาชีพเลย
ใคร มึงเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวมึงรอดูดิเดี๋ยวรอดูดิ
ใส่แว่นเปล่า
เดี๋ยวกูค่อยถ่ายมึง
ใส่แว่นดิ
ไม่กูนี่
อ๋อโอเค นึกว่าให้กูถ่าย
ถอดหมวกป่ะหรือว่าใส่แว่น
ลองถอดก็ได้ เฮ้ยคิดว่าเท่อย่างเงี้ย
เช็คแสงก่อน
ถ่ายต่อครับถ่ายต่อ
น้องวายหมดแล้วเนาะ
อะไร
เรื่องเราขายรถดิ
คือคุย
ได้ปะวะ
ลุยต่อลุยต่อเพื่อน
ได้ปะ เหมือนใครหัวนะ
เฮ้ยเท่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 อันนี้เท่จริง เอ้าไม่ใช่ ไปแล้วเละแล้วเละแล้วนี่กู เละแล้ว
โดนแบล็กเมย์แล้วพี่บิ๊ก
เละแล้วเนี่ยเละแล้วเละแล้วเฮ้ยโมใส่แว่นเท่
นะ
ไอ้เหี้ยคอลเลคชันเนี้ยคนเกิดไอ้เหี้ย
ไอโมไว้ใส่แว่นไว้ถ่ายเดี่ยว
มึงขายคนแก่ได้
มันไม่ถ่ายคู่เหรอ
ก็เดี๋ยวถ่ายคู่ก่อนแล้วถ่ายเดี่ยวมึงใส่แว่นนะ
อันนี้คือไม่ใส่
ไอ้
โอ้โหเอ้ย
เมื่อกี้
เอาอะไรแว่นเหรอ
ช็อตแกนะ
เออ
ไปหยิบดิ
ใส่แว่นหน่อยนะ แว่นอยู่ไหนวะ
อ้าวมึงเก็บอ่ะ
โอเค โอเคครับหนึ่งสองสามรอบ
ครึ่งตัวนะ
อ่า
ได้ป่ะขึ้นตัว
โอ้ยไอ้
โอเคหนึ่งสองสาม
กูขาวเพื่อน
สุดๆมึงคิดเอาถ้ากูทำสีมึงขาวอ่ะไอโมจะ
อุ้ย
เป็นนีออนเลย
กูทำสีมึงขาวอ่ะไอ้โมจะ เป็นนีออนเลยอะ
มืออาชีพเขาถ่ายกัน
โอเคหนึ่งสองสาม
อย่าทำอะไร
โอ้
โอเคหนึ่งสองสาม
คุยแอคไปถ่าย
ใช่เห็นป่ะควาย
โคตร
นี่ได้เลยนะ แบรนด์นี้ขายขำ
เออ
ขายขำเนี่ย
คิดท่าหน่อยเพื่อน
นะ
คิดท่าหน่อย
ตึงๆเลย
เหรอก็เนี่ยจับกางเกง
นี่เหรอ
ไม่ได้จับแค่เนี้ย
ลูกเจ้าของแบรนด์ลงเองครับ
คือให้มันมีอะไรเงี้ยแค่จับเสื้อข้างนึงก็ได้อย่างเงี้ย
โอเคครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม เท้าไหล่โมเลยเท้าไหล่โม
ครับผมกู
เท่ป่ะเพื่อน
นี่ยังขาว
ดูนิ้วดิ
ไอ้เหี้ยกูเท่เหมือนกันนะเว้ยกูเท่เหมือนกันนะเว้ยกูเท่เหมือนกันนะเว้ย
ฝากคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์ BRONX ด้วยนะครับ
ฝากแคมเปญสำหรับ1คนซื้อเท่ากับ1คนให้ด้วยนะคะจะนำเสื้อทั้งหมดนะคะไปบริจาคให้เด็กบนดอยค่ะที่จังหวัดราชบุรีค่ะฝากด้วยนะคะ